อ่าโอเคนะครับก็สวัสดีสำหรับพวกเรา ช่วงเช้าวันจันทร์นะครับ ยังอยู่ช่วงเช้านะยังอยู่ประมาณสิบโมงอยู่ครับ นักเรียนวันนี้เดี๋ยวเรามาเรียนในส่วนของที่เป็นคณิตเพิ่มเติมบ้างนะครับ เออก็ครูหยิบเนื้อหาร้อยละ ในชีวิตประจำวันมานะเพราะว่าเรื่องนี้เป็น เรื่องที่เราอยู่ใน ชีวิตประจำวันเราจริงๆนะครับเราสามารถเจอสามารถ ต้องนำไปใช้นะครับให้ได้อืม อ่ะทีนี้เดี๋ยวก่อนจะขึ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนกันคำว่าร้อยละ นะครับ สมมติร้อยละ ร้อยละเจ็ด นักเรียนคำว่าร้อยละ ร้อยละเจ็ดหมายความว่าไง อืมร้อยละเจ็ดหรือว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ สองคำนี้เหมือนกันไหม อ่าสองคำนี้เหมือนกันนะครับก็คือร้อยละเจ็ดหรือเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันก็ มีค่าเท่ากับ เจ็ดส่วนร้อยเหมือนกันใช่ไหมเปอร์เซ็นต์จะมีค่าเป็นร้อย คำว่าร้อยละเจ็ดตีความง่ายๆก็เหมือนว่า หนึ่งร้อย เออสมมติว่าหนึ่งร้อยเนี่ยมันเทียบเทียบกับเจ็ด อ่าร้อยละเจ็ดก็ประมาณนี้ หรือเขียนอยู่ในเศษส่วนนะครับอัตราส่วนเศษส่วน ก็ ร้อยละเจ็ดก็คือ เจ็ดส่วนหนึ่งร้อยนั่นเองหรือว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็มีค่าเท่ากันก็คือเจ็ดส่วนหนึ่งร้อยเหมือนกัน หรือว่าอธิบายง่ายๆร้อยละเจ็ด มันก็เหมือนว่าเจ็ดเต็มหนึ่งร้อยอ่ะ อืมประมาณนี้นะครับคำว่าร้อยละนะ เออทบทวนให้เรารู้จักนิดนึงเดี๋ยวบางคนครูพูดเปอร์เซ็นต์มั่งครูพูดร้อยละมั่งมันคืออะไร เออไอเปอร์เซ็นต์กับร้อยละเนี่ยนะครับ มันก็มีความหมาย ในในที่เหมือนกันนะครับก็คือเจ็ดเต็มหนึ่งร้อยอะไรประมาณนี้นะครับ อาทิไปต่อ นักเรียนเรามาทบทวนร้อยละของจำนวนนิดนึง เออคำว่าร้อยละห้าของเจ็ดสิบห้าเนี่ยมันคืออะไร เออร้อยละห้าของเจ็ดสิบห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ของร้อยห้าสิบมันคืออะไรนะ แชมป์คืออะไร มันมีวิธีการคิดหาคำตอบได้ยังไงเอ่ยไอ้ร้อยละห้าของเจ็ดสิบห้าเนี่ย
ร้อยละห้าของเจ็ดสิบห้าคืออะไร
เออ เออมันคืออะไรนะ
ร้อยละห้าของเจ็ดสิบห้า
เออหรือว่ามันหมายความว่าไง เออนักเรียนคำว่าร้อยละห้าของเจ็ดสิบห้าเนี่ย ให้เรารู้ไว้คำว่าของ ในคณิตศาสตร์มันคือเครื่องหมายอะไร
คูณครับ
อ่าก็แสดงว่าร้อยละห้าเนี่ยมันคูณกับอะไรอยู่ เจ็ดสิบห้านั่นเองใช่ไหม
คูณกับห้า
ไอ้ร้อยละหรือว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยนี่มันก็เขียนได้เป็นแบบในรูปของ เศษส่วนนะครับ ร้อยละห้าหมายความว่าห้าส่วนหนึ่งร้อยคูณอยู่กับอะไรเอ่ย
เจ็ดสิบห้าค่ะ
อ่าถูกต้องนะครับ
เจ็ดสิบห้า
มันก็คือห้า ส่วนหนึ่งร้อย คูณกับเจ็ดสิบห้านั่นเอง อืม แต่ว่าสำหรับเรื่องนี้นะครับสำหรับหัวข้อนี้ ครูอยากให้พวกเราใช้เครื่องคิดเลข เออเพราะตอนเราไปเดินห้างไปเดินอะไรเนี่ยเราไม่สามารถ มานั่งเขียนหาอะไรเขียนได้ใช่ไหมเออเราต้องใช้ปากกาหรือว่า มันจะยุ่งยากให้เราใช้เครื่องคิดเลขเลย นั่นเลยวิธีการคิดง่ายๆนะครับจำไว้ร้อยละห้าของเจ็ดสิบห้าหรือว่าร้อยละอะไรแล้วแต่เนี่ย เราแค่นำห้าไปคูณกับเจ็ดสิบห้านั่นเอง อืม นำห้าไปคูณกับเจ็ดสิบห้านะครับถ้าเรามีเครื่องคิดเลขนะ ใช้เครื่องคิดเลขกดได้เลยเอาห้าคูณ เจ็ดสิบห้า ได้เท่าไหร่ใครมีเครื่องคิดเลขบ้างช่วยคิดนิดนึง
หนึ่งร้อยเจ็ด
อ่าเออนะครับ เท่าไหร่นะประพบ
ร้อยเจ็ดห้า
ร้อยเจ็ดห้าหรือสามร้อยเจ็ดห้านี่คูณได้แล้วนั่นเลยคูณได้สามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับเราก็มาใส่ไว้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ส่วนหนึ่งร้อยเออ นั่นเลยครับไอเศษส่วนเนี่ย เศษส่วนมันคือการอะไรที่เราไปคิดคำนวณ
การหาร
เออไอเศษส่วนขั้นกลางมันคือการหารจำไว้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะใช้เครื่องเลขกดเราก็นำห้าคูณเจ็ดสิบห้าแล้วหารด้วยอะไรเอ่ย
หนึ่งร้อย
อ่าหารด้วยหนึ่งร้อยนะครับวิธีการกดเครื่องคิดเลขนะเดี๋ยวสอนการกดเครื่องคิดเลขเลยนะครับ วิธีการกดเครื่องคิดเลขเรานำห้านะครับมาคูณกับเจ็ดสิบห้าก่อน คูณเสร็จแล้วปุ๊บแล้วเรามาทำอะไรต่อ หารด้วยหนึ่งร้อยนะครับได้เลย มันจะมีค่าเท่าไหร่เอ่ยพอหารหนึ่งร้อย
สามจุดเจ็ด
อ่าถูกต้องมันจะมีค่าเท่ากับ สามจุดเจ็ดห้า นะครับ อืมครูอยากให้พวกเรากดเครื่องเลขเป็นมากกว่าในการคิดคำนวณนะสำหรับเรื่องนี้ ถ้าคิดมือคิดมือคิดยังไง คิดมือแล้วค่อยๆตัดค่อยๆคูณนะครับหรือว่าคูณไปเลยแล้วตรงนี้ จำได้ไหมนะครับการเปลี่ยนเศษส่วนให้เป็นทศนิยมศูนย์ สองตัวแสดงว่ามีทศนิยมกี่ตำแหน่ง
สอง
เออก็คือเนี่ยถ้าเกิดเป็นส่วนสิบ ส่วนสิบส่วนร้อยนะครับส่วน หนึ่งพัน ก็ให้ดูที่เลขศูนย์ ศูนย์ หนึ่งตัวทศนิยมหนึ่งตำแหน่งศูนย์ สองตัวก็สองตำแหน่ง ศูนย์ สามตัวสามตำแหน่งนะครับโอเค ทีนี้เอาดูอีกข้อหนึ่งเล็กๆ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็เหมือนเดิมวิธีคิด วิธีคิด ห้าเปอร์เซ็นต์ มันก็คือห้าส่วนด้วย หนึ่งร้อยใช่ป่ะของคือเครื่องหมายคูณคูณกับหนึ่งร้อยห้าสิบ เออ ถ้าเราคิดมือถ้าเราคิดมือเราจะใช้ศูนย์ตัดใช่ป่ะ ศูนย์ตัดนี่เอาศูนย์ตัดไปซะหรือว่าสิบมาหาร ต่อไปเราก็เอาห้าไปคูณกับสิบห้าใช่ไหมแล้วก็ส่วนด้วยสิบ โอเคถ้าเราคิดมือนะครับแต่ถ้าเกิดเราใช้เครื่องคิดเลข ถ้าใช้เครื่องเลขกด เราก็เอาสิบห้าเอ้ยเอาห้าคูณกับหนึ่งร้อยห้าสิบอ่ะใครมีเครื่องเลขลองกดสิ เอาตัวบนคูณก่อน
เจ็ดร้อยห้าสิบ
อ่ะห้าคูณกับหนึ่งร้อยห้าสิบมันได้ เจ็ดร้อยห้าสิบใช่ไหม
เจ็ดร้อยห้าสิบ
อ่าได้เจ็ดร้อยห้าสิบแต่อย่าลืมมันมีส่วนอะไรอยู่ส่วนหนึ่งร้อยไอ้ส่วนหนึ่งร้อยเนี่ยเราทำยังไงต่อ
ใช่ครับ ก็มาหารนะ
เออเอาหารหนึ่งร้อยนะครับ
เอามา
อันนี้สำหรับการเครื่องเลขนะ
ได้เจ็ดจุด
เออยายพวกเราคิดเป็นนะครับในเครื่องเลขเนี่ยเอาห้าคูณ หนึ่งร้อยห้าสิบพอคูณเสร็จแล้วปุ๊บนำไปหารกับ หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย
เออ ก็จะได้คำตอบเท่ากับ เจ็ดจุดห้าศูนย์
เจ็ดจุด
หรือว่า เจ็ดจุดห้า ธรรมดาพอ แต่ถ้าเกิดเราคิดมือนะครับถ้าเราคิดมือเราก็ตัดไปตั้งเนี่ยศูนย์ตัดไปหนึ่งตัว ศูนย์ อ่า ศูนย์หนึ่งตัวเท่ากับทดสนิยมกี่ตำแหน่งหนึ่งตำแหน่งใช่ปะ มันก็เหลือแค่ เจ็ดจุดห้า
ใช่ครับ
เราก็ตอบได้เลยนะครับ เจ็ดจุดห้า โอเค นั่นเลยครับในส่วนของตัวนี้นะเดี๋ยวให้พวกเรา ใช้เครื่องเลขในการคิดแล้วก็ตอบถูก เราคิดมาก่อน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของสองร้อยสิบมันคืออะไร อ่าเราเขียนคำตอบเท่ากับด้วย ใช้เครื่องเลขได้เลยนะครับเนี่ยอย่างเช่น เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เราก็เอาเจ็ดก่อนเอาเจ็ดคูณอะไรคูณสองร้อยสิบ พอคูณเสร็จแล้วปุ๊บหารด้วยหนึ่งร้อยใช่ไหมวิธีการคิดก็เท่ากับ สิบสี่จุดเจ็ด อ่ะเราตอบไป สิบสี่จุดเจ็ด ตรงนี้ แล้วก็ แปดเปอร์เซ็นต์ ของสองร้อยมันคืออะไรอ่ะ แปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอาแปดไปคูณกับสองร้อยก่อนปุ๊บ ได้นะครับ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็หารด้วยหนึ่งร้อยนะครับปุ๊บเท่ากับ สิบหกอ่ะอันนี้ได้สิบหก แล้วก็เท่ากับ สิบหกแล้วเรามาตอบที่ไหนมากกว่าน้อยกว่า สิบสี่จุดเจ็ด มันเป็นไง มันน้อยกว่าใช่ไหมก็เราตอบแบบนี้คือน้อยกว่า เนี่ยแบบนี้นะครับ น้อยกว่า แค่นี้พอเดี๋ยวเราไปทำมานะโอเคตรงนี้ให้ใช้เครื่องเลขได้นะครับ ฟึบฟึบ ใช้เครื่องคิดเลขคำนวณ เออนะครับ นั่นเลยนะครับผู้บางคนบางคนถามว่าเอ๊ะเอ๊ะทำไมครูไม่ให้เราคิดมือย้ายคิดเรื่องเลข เรื่องครับในชีวิตจริงเรา เราไม่สามารถมานั่งคำนวณมือได้ใช่ไหมไปเดินห้างไปซื้อของเนี่ย เราต้องใช้อะไร เครื่องคิดเลขนะเพราะฉะนั้นใช้เครื่องคิดเลขคิดให้เป็นโอเคนะครับสำหรับบทนี้นะ
เครื่องคิดเลข
อันนี้เราไปทำมาเด้อใช้เครื่องคิดเลขครับไม่ยากนะเนี่ย ไปเดี๋ยวไปต่อ เออ นักเรียนไอ้สำหรับการใช้เครื่องเลขกับครูเคยสอนประถมนะนะครับ สอนใช้ประถมคิด มีเสียงตอบรับจากผู้ปกครองว่า เอ้ย มาว่าครูทำไมครูใช้เครื่องคิดเลขในการสอนทำไมไม่ ให้เด็กสอนคำนวณมือ เรื่องคำนวณมือครูว่าสอนครับ แต่ว่าในเรื่องนี้ เราไปเดินตลาดนัด เดินห้างเนี่ยนะครับ มันติดป้ายลดเปอร์เซ็นต์ลด ลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลดสิบเปอร์เซ็นต์ เราไม่สามารถมานั่งคำนวณมือได้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องใช้อะไร ใช้เครื่องคิดเลข ที่มีใกล้ตัวเราคือเครื่องเลขในที่โทรศัพท์ใช่ปะในการกดคิดหาคำตอบ เพราะฉะนั้นครูอยากให้พวกเราใช้ได้จริงในส่วนของตรงนี้นะครับ อันทีนี้เราไปดูโจทย์ทั่วๆไปนะครับร้อยละ อันนี้อันนี้เราต้องคิดมือแล้ว อ่ะมาส่วนที่เราต้องคิดมือ นักเรียนอ่านโจทย์ก่อนปุ๊บตอนทำหา keyword หาว่าโจทย์มันบอกอะไรข้อนี้ก็บอกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ย นักเรียนถ้าเกิดเขาพูดถึงรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเราต้องจินตนาการและ แสดงว่ารูปเนี้ยมันต้องมีด้านทุกด้านเหมือนกันเท่ากันนะ อ่ะเขาบอกมีด้านยาวด้านละ ยี่สิบเซนติเมตร ถ้าลดความยาว แต่ละด้านลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
สี่สิบไม่ใช่เหรอครู
ฮะ ยี่สิบหรือสิบ ลดลดเนี่ย
สี่
ถ้าลดความยาวแต่ละด้านลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฮ้ย เราเห็นโจทย์ชัดเปล่า
ไม่ครูไอความยาวอ่ะสี่สิบไม่เหรอครูบอก
เออความยาว ยี่สิบ เซนติเมตร ใช่ เมื่อกี้พูดผิดใช่ไหม อ่ะ โอเค ก็คือรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ รูปเดิมเนี่ย มันยาวด้านละ สี่สิบ นะครับ ดังรูปข้างล่างเนี่ย ถ้าลดความยาวด้าน นะครับ แต่ละด้านลงเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปใหม่ จะมีความยาวด้านละ กี่เซนติเมตร อ่า เขาถามว่ารูปใหม่นะครับ จะยาวเท่าไหร่ ยาวด้านละเท่าไหร่นะครับ กี่เซน แล้วก็มีพื้นที่ลดลง กี่เปอร์เซ็นต์ นี่สิ่งที่โจทย์ถาม อ่ะ ทีนี้เราต้องมาคำนวณมือแล้ว เออ เพราะมันเป็นโจทย์ปัญหานะ โจทย์ปัญหาเราเราไม่สามารถมากดเครื่องเลขหาคำตอบได้ เพราะว่ากดไปเราลืมใช่ไหม มาดูวิธีการคิด นั่นเลยครับ ก่อนที่เราจะทำโจทย์ เราต้องรู้ว่า สิ่งแรกที่เราต้องหา เราต้องหาอะไร อ่า ถามก่อน เอกวิน หาอะไรดี
อ่า ความยาว
ครูผมตอบ
เออ แชมป์หาอะไรก่อน
ความยาวได้ครับ
ความยาวด้านตรงไหน
ฮะ
ความยาวด้านตรงไหนเอ่ย
ด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสอะครู
เออ ก็คือสิ่งที่เราต้องคิดนะครับ นี่เราต้องคิดในสิ่งที่สิ่งที่เราไม่รู้ ก็คือ อะไรที่เราไม่รู้ข้อนี้ เราไม่รู้ตรงที่มันลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันลดลงไปเท่าไหร่ใช่ไหม เออ
ใช่ครับ
ใช่เพราะฉะนั้น เราต้องมาหาในสิ่งที่เราไม่รู้ก่อน ดูวิธีคิด แล้วเราค่อยไปหาสิ่งที่โจทย์ก็ถาม โอเคนะสำหรับโจทย์ร้อยละเนี่ยหาที่มันไม่รู้ก่อนไอ้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั้นไม่รู้มันยาวเท่าไหร่ใช่ไหม เรามาหาที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันคือเท่าไหร่ วิธีคิด อ่านั่นเองครับเรียนกับครูโจทย์ปัญหาข้อดีก็คือ <laughs> เราไม่ต้องเขียนข้อความเยอะนะครับเพราะครูไม่ชอบอ่านข้อความ เรามาดูวิธีคิดกันเลย แต่ว่ามันก็มีข้อความเล็กๆน้อยๆให้เข้าใจนะครับ วิธีคิด เออสิ่งแรกที่เราต้องหาคือ อ่าความยาวมันลดลง แต่ละด้านเนี่ย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเราต้องหาความยาว ด้านนะครับที่มันลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องมาหาว่าความยาวด้านลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันลดไปกี่เซนติเมตรนะครับ วิธีการคิดนะครับเราก็ไปเทียบกับอะไรเอ่ยเทียบกับความยาวเดิมนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรารู้แล้วว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันคือ ยี่สิบ ส่วนด้วยอะไร
ส่วนหนึ่งร้อย
เอออันนี้มันคือ ยี่สิบ ส่วนด้วยหนึ่งร้อยคิดเล็กๆไว้ เพราะฉะนั้นความยาวลดลงเท่าไหร่แล้วก็ ยี่สิบ ส่วนหนึ่งร้อยนะครับ คูณกับอะไร คูณกับความยาวด้านเดิมก็คือคูณกับสี่สิบ เห็นเลขศูนย์เปล่า สำหรับเรื่องร้อยละนะครับมันจะมีข้อดีคือเลขศูนย์มันเยอะมันตัดได้นะครับโอเคแป๊บนึงนะ
ครูไปไหนอ่ะ
อ่ะมาต่อ แล้วก็ตัดตัดไปนี่ศูนย์ตัวแรกนะครับ วิธีการตัดตัดเป็นคู่นะครับอ่ะศูนย์ที่สองเนี่ย เราเอา สี่ สองเป็น แปด
แปด
ก็แสดงว่ามันลดลงไปกี่เซนติเมตร
แปดเซน
เออมันลดลงไปแปดเซนติเมตร เขียนหน่วยย่อว่า ซอจุดมอจุดนะครับ เอ๊ะเดี๋ยวซอมอมันต้องซอมอจุดนะ
ต้องสมมติจุดไหมเหรอ
โอเค ซอมอจุดโอเคนะครับถ้าเกิดครูเขียนอะไรผิดพลาดไปเนี่ยเราทักครูได้นะเอาไป แสดงว่าความยาวด้านเนี่ยมันลดลงไป แปดเซนติเมตรนะครับเพราะฉะนั้น รูปใหม่ รูปใหม่มันจะยาวด้านละเท่าไหร่ รูปนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนี่เขียนสัญลักษณ์ได้นะ เราไม่ต้องเขียนคำพูดทุกครั้งนะครับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปใหม่ จะได้ เดิมเนี่ยมันยาวด้านละเท่าไหร่นะสี่สิบใช่ไหม มันลดลงไปแปดเออ
ใช่ครับ
รูปใหม่เราจะเหลือเท่ากับเอาสี่สิบไปลบแปด ก็คือรูปใหม่จะเหลือสามสิบ สามสิบสองเซนติเมตรใช่ไหมนี่ นักเรียนครับสำหรับข้อนี้เราตอบไปยังที่โจทย์ถามว่า รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปใหม่จะมีด้านยาวแต่ละด้านยาวเท่าไหร่เอ่ย
ยี่สิบ
สามสิบสองเซนติเมตรใช่ไหม แต่คนนี้นี่เขาถามสิ่งเพิ่มเติมเขาถามว่ามีพื้นที่ลดลงกี่เซนติเมตร เออเราจะรู้ได้ไงว่าพื้นที่มันลดลงกี่เซนติเมตร ไอ้กี่เปอร์เซ็นต์ เราต้องไปหาว่าพื้นที่เดิม ต่อไปเราไปหาพื้นที่เดิม พื้นที่นะครับเขียนตัวย่อ พื้นที่ เขียนไม่สวยเลยวะ ปึ๊บพื้นที่ สี่เหลี่ยมจัตุรัสรูปเดิมนะครับ การหาพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสหาไงเอ่ย
ผมลืมสูตรเลย
เอ้า
ด้านด้านครับ
สี่เหลี่ยม เออได้คูณด้านนะครับ ก็เอาสี่สิบคูณสี่สิบ
ยังไม่ใช่หรอกครูอาบน้ำอยู่
อ่าสี่สิบคูณสี่สิบได้เท่ากับหนึ่งพันหกร้อย อ่ารูปเดิมมันมีพื้นที่การหาพื้นที่หน่วยเป็นตารางเซนติเมตรครับต่อ รอซอมอจุดนะครับตารางเซนติเมตร แต่ว่าพื้นที่รูปใหม่ อ่ะเราคิดพื้นที่รูปใหม่ด้วย พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสใหม่ ใหม่เนี่ยมันคือสามสิบสองใช่ไหม สามสิบสองคูณสามสิบสองนะครับ สามสิบสองคูณสามสิบสองได้ใครมีเครื่องเลขใกล้ๆเรา ช่วยผมคิดนิดนึง อ่าประพบมีเครื่องเลขเปล่า ได้อะไรหนึ่ง
พัน พันยี่สิบสี่ครับ
เออสองสองสี่โอเคหนึ่งพันยี่สิบสี่ หนึ่งพันยี่สิบสี่ตารางเซนติเมตร แต่โจทย์เขาไม่ได้ถามว่ามันลดลงไปกี่ตารางเซนติเมตรโจทย์เขาถามว่า มันลดลงกี่เปอร์เซ็นต์เออเพราะฉะนั้นเราต้องหาเปอร์เซ็นต์ การที่เราจะหาเปอร์เซ็นต์นะครับว่ามันลดลงไปกี่เปอร์เซ็นต์นะ เราก็ต้องมาคิดกันว่ามันลดลงไปกี่ตารางเซนติเมตร พื้นที่นะครับ พื้นที่มันลดลงไปลดลง เท่าไหร่เอ่ยแล้วก็ หนึ่งพันหกร้อย นะครับลบกับ หนึ่งพัน ยี่สิบสี่ ปรากฏว่ามันลดลงไปเท่ากับ ห้าร้อย ห้าร้อยอะไรเนี่ยห้าร้อย เจ็ดสิบหกไหม ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ตารางเซนติเมตร แต่โจทย์ก็ถามหนึ่งเปอร์เซ็นต์เราต้องไปหาว่าไอ้ห้าร้อย เจ็ดสิบหกตารางเซนติเมตรเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ เออคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ บางคนบอกโอ้โห สำหรับเรื่องนี้ลืมหมดแล้วนักเรียนนะครับในการหาเปอร์เซ็นต์ครับเราต้องไปเทียบจาก ต้องไปเทียบจากไหนเอ่ย จะได้รู้ว่ามันลดลงกี่เปอร์เซ็นต์ อ่ามีคำตอบให้เลือกนักเรียนเราจะเอาเปอร์เซ็นต์ ที่มันลดเนี่ยไปเทียบกับของเดิมหรือว่าไปเทียบกับของใหม่ หนึ่งหรือสอง
เดิมครับผม
อ่าใช่ถูกต้องถ้าเกิดเราจะคิดหาเปอร์เซ็นต์นะครับเราต้องเทียบกับของเดิมเพราะฉะนั้น
ของเดิมครับ
มันลดลงไปนะครับกี่เปอร์เซ็นต์
ปิดไมค์หน่อยแชมป์
พื้นที่ลดลงนะครับ ก็เทียบกับของเดิมนะครับห้าร้อยเจ็ดสิบหก ส่วนด้วยของเดิมของเดิมคือ หนึ่งพันหกร้อย แล้วก็เอามาคูณกับหนึ่งร้อยซะ เหตุผลที่ต้องคูณกับหนึ่งร้อยสุดท้ายเพราะเราต้องการหาเปอร์เซ็นต์นักเรียนจำไว้ถ้าโจทย์ให้หาเปอร์เซ็นต์คูณหนึ่งร้อยเสมอนะ หาเปอร์เซ็นต์เนี่ย ใช้คูณด้วยหนึ่งร้อยนะครับ เพราะฉะนั้น ถึงขั้นตอนนี้ ตัดได้ไหม ตัดได้หาเลขที่ตัดได้ก่อน ก็คือเลขศูนย์ตัดฟึบฟึบเนี่ยศูนย์คูณสอง แล้วเราก็สิบหกไปหาร ห้าร้อยเจ็ดสิบหก ไม่เล่นอ่าใครมีเครื่องเลขช่วยคิดนิดนึง ได้เท่าไหร่เอ่ย
โอ้โห
เออหรือว่าใครมันใครใครอยากคำนวณมือก็ได้นะครับเราก็เอาห้าร้อยเจ็ดสิบหกตั้งหารด้วยสิบหก ได้เท่ากับสามสิบหกไหม
สามสิบหกครู
โอเคได้นะครับสามสิบหก อ่าเราได้พื้นที่ลดลงไป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วเราก็มาตอบคำตอบสุดท้าย ที่เขาถามทั้งหมดเลย นั่นเลยครับในการทำโจทย์ปัญหามันจะยาวนิดนึงแต่ว่าเราใจเย็นค่อยๆเรียงทีละขั้นตอน ข้อนี้ก็ถามว่าด้านความยาวด้านรูปใหม่มันยาวเท่าไหร่นะ เออ อ่ะก็คือเขาถามสองคำถามเราก็ตอบไปครบก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยยาวด้านละ อ่ะ
สามสิบสอง
อ่า ใหม่ยาว
เซนติเมตร
ด้านละ สามสิบสองเซนติเมตรพื้นที่ลดลงกี่เปอร์เซ็นต์
ไม่ยงเหรอ
สิบหกเปอร์เซ็นต์
อ่าโอเคพื้นที่ลดลง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ พื้นที่ลดลง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ครับก็ ผ่านไปสำหรับหนึ่งข้อนะ นั่นเลยครับขั้นตอนการวิเคราะห์โจทย์เนี่ย นะครับเราต้องดูว่าโจทย์เขาให้อะไรมาบ้าง เออ และโจทย์ต้องการอะไรนะครับก็คือข้อนี้โจทย์มันต้องการรู้ว่าความยาวด้านใหม่มัน กี่เซนติเมตรใช่ไหมแล้วก็พื้นที่ลดลงเท่าไหร่ แต่วิธีการคำนวณขั้นแรก จำไว้ขั้นแรกคือหาสิ่งที่เราไม่รู้ขั้นที่หนึ่ง เราไม่รู้อะไรเราไม่รู้ว่าไอ้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคือเท่าไหร่ใช่ไหมอันนี้ตรงนี้ ขั้นหนึ่งนี่เราต้องการต้องคำนวณ หนึ่งหาสิ่งที่เราไม่รู้สอง พอหาสิ่งที่เราไม่รู้ปุ๊บเรามาหานี่ตรงนี้ได้แล้ว ขั้นสองแล้วก็ขั้นสาม เนี่ยเราจะหาทั้งหมดสามขั้นนะครับในการคิดคำนวณ โอเคนะ ไปดูต่อข้อสองนะครับ สูตรมันจะตัดไหมเนี่ย เอาอย่างอย่าง อ่ะ ข้อสองเขาบอกว่านักเรียนชั้นม หนึ่ง ของโรงเรียน แห่งหนึ่งสอบได้ แปดสิบสี่ เปอร์เซ็นต์ อืม นักเรียนชั้นม หนึ่ง ของโรงเรียนแห่งหนึ่งนะครับสอบได้ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีนักเรียนสอบได้มากกว่า สอบตกหกร้อยหกสิบสามคนก็คือ มีนักเรียนที่สอบได้เนี่ยหรือว่ามีนักเรียนสอบผ่าน เนี่ยสอบได้นะครับมากกว่าสอบตก หกสิบ อ่าหกร้อยหกสิบสามคนครับ โจทย์ถามว่า อยากทราบว่านักเรียนชั้นม หนึ่ง มีกี่คนนี่ก็ถามว่า นักเรียนมีกี่คน ข้อนี้นะครับในการคำนวณ เราต้องหาอะไรเอ่ย ขั้นแรก
หา หาหา หาคนที่สอบได้
อ่าใช่ถูกว่าหาคนที่สอบได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้น การที่เราจะหาคนที่สอบได้เนี่ย เราต้องไปหาว่า อืมนักเรียนที่มันเข้าสอบ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันหมายความว่าไงเออเราต้องหาจากตรงนี้นะครับ โอเค อ่ะ วิธีการคำนวณนะครับข้อนี้ เออลางคนบอกโอ้จะคำนวณไงดีนะโจทย์มีนิดเดียวเอง นี่ครับเราต้องคำนวณจากตรงนี้ keyword คือสิ่งที่เราไม่รู้ขั้นแรก เนี่ยหนึ่ง เราต้องหาว่าสอบได้ เออนักเรียนของเรียนห้องอ่าชั้นมหนึ่งของเรียนแห่งหนึ่งสอบได้ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ถูกต้องที่ฉันบอกว่าเราต้องหาคนที่สอบได้ก็คือ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมสิ่งที่เราไม่รู้ อ่ะเรามาวิธีคิด นั่นเองครับไอ้ สอบได้ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันคิดเป็นกี่คน
ถ้าโรงเรียนมีร้อยคนมันมันจะมีคนสอบได้แปดสิบสี่คน
อ่าถูกต้องนักเรียนถ้าเกิดเราสอบได้ แปดสิบสี่ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าถ้า ถ้าหนึ่งร้อยคนเนี่ย เราจะสอบผ่านเท่าไหร่
แปดสิบสี่
อ่าจะสอบได้ แปดสิบสี่คนนี่เราต้องคิดจากตรงนี้นะครับ คิดจากสิ่งที่โจทย์ให้มาแค่แค่เนี้ยนะครับ ก็แสดงว่าถ้าเกิดหนึ่งร้อยคนเนี่ยสอบได้แปดสิบสี่คนแล้วสอบตกเท่าไหร่
สอบตกสิบหกคน
อ่าถูกต้องสอบตกสิบหกคนครับ นั่นเลยครับเปอร์เซ็นต์นะครับจำไว้เปอร์เซ็นต์เนี่ยให้เราคิดจากหนึ่งร้อยโอเคนะ ตรงนี้มันเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เราต้องคิดคิดจากหนึ่งร้อยเสมอ คิดเทียบจากหนึ่งร้อยนะครับ อ่ะตรงนี้เราได้แล้วได้ข้อมูลแล้วถ้าหนึ่งร้อยคนเนี่ยเราสอบได้แปดสิบสี่คน สอบตกหกสิบสามคนใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ้ยสอบตกสิบหกคนนะครับ ทีนี้ นักเรียนเรามาดูข้อความตรงนี้เขาบอกสอบได้มากกว่าสอบตก เออสอบได้มากกว่าสอบตก ตรงนี้เราคิดไงดีครับ เราต้องเอาอะไรมาลบกัน เนี่ยสอบได้แปดสิบสี่คน กับสอบตกสิบหกคนแต่สอบได้มากกว่าสอบตก แสดงว่า แสดงว่าอะไร สอบผ่าน สอบได้เนี่ยมากกว่าสอบตกนะครับ เออนักเรียนสอบได้มากกว่าสอบตก กี่คนเอ่ย เราอยากทราบว่าสอบได้เนี่ยมากกว่าสอบตกเท่าไหร่นะครับเราก็เอา อะไรมาคิดเอาแปดสิบสี่ตั้งนะครับลบด้วยสิบหก แปดสิบสี่ลบสิบหกก็ เอ่อเท่าไหร่เอ่ยหกสิบแปดไหม เท่ากับหกสิบแปดคน เออนักเรียนบางคนถามเอาครูทำไมเทียบจากตรงนี้เพราะว่าสิ่งที่เทียบตรงนี้ครับเราไม่รู้ว่าไอ้โรงเรียนเนี้ยมันมีทั้งหมดกี่คนหรือว่ามันสอบได้กี่คน เราต้องคิดเทียบจากหนึ่งร้อยมานะครับเออเดี๋ยวเราค่อยมาเทียบอย่างสุดท้าย อ่ะเรามาคิดข้อมูลนี้ก่อน สอบได้ แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็หมายความว่าถ้าถ้ามีนักเรียนหนึ่งร้อยคนเนี่ยเออจะสอบได้แปดสิบสี่คนไอ้ที่มันสอบตกก็สิบหกคนใช่ไหม ทีนี้ มันสอบได้มากกว่าสอบตก ก็เอาแปดสิบสี่มาลบสิบหกซะ ก็แสดงว่า หกสิบอ่ามันจะเหลือแค่หกสิบแปดคนนะครับ ก็แสดงว่ามีนักเรียนที่สอบได้มากกว่าสอบตกหกสิบแปดคนจากนักเรียนทั้งหมดกี่คน หนึ่งร้อยคนนั่นเองใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะครับ มาถึงประโยคนี้แล้ว ถ้านักอ่าถ้านักเรียนที่สอบได้มากกว่าสอบตก หกร้อยสามสิบสอง หกร้อยหกสิบสามคนล่ะ สอบได้นะครับมากกว่า สอบตก หกร้อยอะไรนะหกร้อยหกสิบสามใช่ปะ หกร้อยหกสิบสาม
ครับ
คน จะมีนักเรียนทั้งหมดกี่คน อ่าและ จะมีนักเรียนทั้งหมดเท่าไหร่ เออตรงนี้เรามาเทียบแล้วข้างบนนะครับสามบรรทัดแรกที่เราคิดมานี่คือข้อมูลเรา ข้อมูลที่เราหามา ตรงนี้คือข้อมูล เออสอบได้มากกว่าสอบตกหกร้อยหกสิบสามคนแสดงว่าจะมีนักเรียนทั้งหมดกี่คนเราก็เอาไปเทียบซะ เทียบเลยละ ก็มันมีเท่าไหร่นะ คนที่สอบได้มากกว่าสอบตกมันหกร้อยหกสิบสามคน เราไปเทียบกับอะไรนี่เราก็ไปเทียบจากที่เราคิดมาข้อมูลเมื่อกี้นี้ จากร้อยคนก็คือ ส่วนด้วย
ส่วนร้อยส่วนร้อย
อืมส่วนร้อยส่วนหกสิบแปดต้องส่วนหกสิบแปดนะครับแล้วก็
อะไรเหรอ
คูณด้วย หนึ่งร้อย นั่นเอง โอเคได้อะไรเอ่ย อ่าในส่วน
ไปวิ่งคิด
เออใครมีเครื่องเลขมั่งอ่ะกดแล้ว มันได้เท่ากับ เก้าร้อยเจ็ดสิบ ห้า คนนะครับโอเคเรียบร้อยแล้ว ก็แสดงว่า ตอบไปเลย นักเรียนชั้นม หนึ่ง แห่งนี้มีทั้งหมดกี่คน มีนักเรียนทั้งหมดเก้าร้อยเจ็ดสิบห้าคนครับ โอเคตรงนี้น่าจะมีคนสงสัยว่าเอ๊ะครู ทำไมเราเทียบแบบนี้นะนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูต่อ